สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายสิพาแกงเห็ดพี่น้อง ยายสิพาแกงเห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดน้ำหมากที่ยายเคยเก็บกับพี่น้องนั่นแหละเห็ดที่ว่าเก็บอยู่โรงเรียนลูกสาว ยายก็อัดฟิตไว้ ยายกำลังส่งมาแกงนี่ค่ะเห็ดน้ำหมาก แกงเห็ดน้ำหมากสู่พี่น้องกินมาเนี่ย ตำพริกแห้งพี่น้องใส่พริกแห้ง บ่มีอันนั้น บ่มีผักติ้วเลยพี่น้องยามนี่ บ่มีส้มว่าสิแกงใส่หยังยายสิแกงใส่มะขามเปียก ใส่มะขามเปียกจักหน่อยมันส้มไปรวย นี่ใส่น้อยนึง ปลาแดกยาย ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดก เพราะว่าเห็ดมันสุกอยู่แล้วเพราะว่ายายต้มสุกแล้วยายจังเข้าฟิต ใส่ชูรสพี่น้อง แม่ผักอีตูใส่ แล้วผักกระเนียงมาใส่ รอให้มันเดือดพี่น้อง ใส่ผักกระแยงพี่น้อง บ่มีผักอีตูใหญ่ผักกระแยงแห้งใส่ จะได้หอมคือกัน ใส่เกลือจักหน่อย เกลือเป็นเกลือไอโอดีนก็เค็มแน่ใส่จักหน่อย แล้วแต่หม้อเดือดก็สุกโลดพี่น้องเพราะว่าเห็ดสุกแล้ว เดือดแล้วค่ะพี่น้องซีมเบิ่ง อืม แซ่บแล้วค่ะ แกงเห็ดน้ำหมากใส่ผักกระแยงค่ะผักกระแยงแห้งหอมคือกันพี่น้อง รอไปกินน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้ นี่พี่น้อง รอไปกินน้ำยายเด้อบัดนี้ ให้คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ